โรงเรียนบ้านสันโค้งเชียงรายจรูญราษฎร์ ตั้งอยู่เลขที่ 1036 ถนนสนามบิน ตำบลเวียง อำเภอเมือง จังหวัดเชียงราย เดิมอาศัยศาลาวัดเจ็ดยอดเป็นสถานที่ทำการสอน ภายใต้การดำเนินงานของเจ้าคณะจังหวัดเชียงราย และเจ้าอาวาสวัดเจ็ดยอด ได้เริ่มขึ้นเมื่อวันที่ 7 กรกฎาคม พุทธศักราช 2453 มีครูทำการสอน 2 คน สอนเป็นวิทยาทานโดยไม่มีเงินเดือน จนกระทั่งปีพุทธศักราช 2462 เจ้าอาวาสวัดเจ็ดยอด กำนันผู้ใหญ่บ้าน ตลอดจนประชาชน ได้ร่วมกันสร้างอาคารเรียนที่หน้าวัดเจ็ดยอด เพื่อให้บุตรหลานของชาวบ้านที่อยู่บริเวณใกล้เคียง ได้มีโอกาสศึกษาเล่าเรียน อาคารเรียนที่ก่อสร้างขึ้นใหม่นี้ตั้งชื่อว่า โรงเรียนเชียงรายจรูญราษฎร์ ต่อมาวันที่ 18 ตุลาคม พุทธศักราช 2476 จึงได้ย้ายมาอยู่สถานที่ตั้งปัจจุบัน มีพื้นที่บริเวณโรงเรียน 39 ไร่ 1 งาน 40 ตารางวา และให้ชื่อว่า โรงเรียนบ้านสันโค้งเชียงรายจรูญราษฎร์ สังกัดสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาเชียงรายเขต 1 โรงเรียนบ้านสันโค้งเชียงรายจรูญราษฎร์ เป็นโรงเรียนประถมศึกษาขนาดใหญ่ จัดการศึกษา 2 ระดับคือ ระดับก่อนประถมศึกษา และระดับประถมศึกษา โดยมีวิสัยทัศน์คือ มุ่งมั่นสู่ความเป็นเลิศ เกิดคุณธรรมจริยธรรม นำความรู้สู่สากล พัฒนาตนด้วยหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียง เคียงคู่เทคโนโลยี มีชุมชนร่วมพัฒนาการศึกษา พันธกิจโรงเรียนบ้านสันโค้งเชียงรายจรูญราษฎร์ 1. จัดการบริหารด้วยระบบคุณภาพ 2. จัดการศึกษาตามหลักสูตรมาตรฐานสากล 3. พัฒนาแหล่งเรียนรู้และเทคโนโลยีที่ทันสมัย 4. อนุรักษ์วัฒนธรรม ประเพณี และสืบสานภูมิปัญญาท้องถิ่น 5. พัฒนาผู้เรียนให้มีคุณธรรม จริยธรรม และค่านิยมที่พึงประสงค์ 6. สร้างเครือข่ายร่วมพัฒนาในระดับท้องถิ่น ภูมิภาค ประเทศ และต่างประเทศ เป้าประสงค์โรงเรียนบ้านสันโค้งเชียงรายจรูญราษฎร์ 1. มีการบริหารจัดการด้วยระบบคุณภาพ เพื่อยกระดับมาตรฐานการศึกษาให้สูงขึ้น 2. ครูและบุคลากรมีความสามารถในการพัฒนาหลักสูตร และจัดการเรียนการสอนได้อย่างมีประสิทธิภาพเทียบเคียงมาตรฐานสากล 3. มีแหล่งเรียนรู้และเทคโนโลยี สารสนเทศที่ทันสมัย สะดวก ทันต่อการเปลี่ยนแปลง 4. ผู้เรียนมีจิตสำนึกในการอนุรักษ์ศิลปวัฒนธรรม ประเพณี และภูมิปัญญาท้องถิ่น 5. ผู้เรียนมีคุณลักษณะอันพึงประสงค์และมีทักษะชีวิต 6. ผู้เรียนมีศักยภาพเป็นพลโลก 7. มีการเปลี่ยนแปลงเรียนรู้ระหว่างโรงเรียนในเครือข่ายในระดับท้องถิ่น ภูมิภาค ประเทศ และต่างประเทศ สีประจำโรงเรียนคือสีขาวและสีแดง ผู้อำนวยการสถานศึกษา นายระดับตาเต ผู้อำนวยการเชี่ยวชาญ รองผู้อำนวยการ 4 ท่าน คือ นางสาวศิริวรรณ อรุณปรี นางสาวเกศผกามานกิจ นายสมรสไกรถิ่น นายสรัญยูสาริกานนท์ มีจำนวนครูและบุคลากรทางการศึกษาทั้งสิ้น 218 คน จำนวนนักเรียน 2,447 คน โดยแยกเป็นแผนการเรียนดังนี้ ห้องเรียนพิเศษ MEP มีจำนวนนักเรียน 174 คน ห้องเรียนพิเศษ IEC มีจำนวนนักเรียน 530 คน ห้องเรียนพิเศษ SM มีจำนวนนักเรียน 269 คน และห้องเรียนปกติมีจำนวนนักเรียน 1,474 คน ภายใต้ปรัชญาการศึกษาที่ว่า ผู้รู้ดีเป็นผู้เจริญ โรงเรียนบ้านสันโค้งเชียงรายจรูญราษฎร์จึงได้พัฒนาคุณภาพการศึกษา การเรียนการสอนในโรงเรียน ส่งเสริมให้นักเรียนมีคุณธรรมจริยธรรม และคุณลักษณะอันพึงประสงค์ ตามหลักสูตรแกนกลางการศึกษาขั้นพื้นฐาน พุทธศักราช 2551 รวมทั้งคุณลักษณะอันพึงประสงค์ตามหลักสูตรของโรงเรียน ซึ่งโรงเรียนมีการจัดโครงการต่างๆ มากมาย เช่น โครงการพัฒนาโรงเรียนเทียบเคียงมาตรฐานสากล โครงการพัฒนาระบบงานวิชาการ โครงการพัฒนาห้องสมุด โครงการห้องเรียนพิเศษ โครงการเปิดบ้านสันโค้ง ส่วนผลการทดสอบค่าเฉลี่ยสูงกว่าระดับชาติทุกรายวิชา นักเรียนมีผลสัมฤทธิ์ทางการเรียนสูงกว่าเขตพื้นที่การศึกษาและระดับประเทศ นักเรียนมีความรู้ความสามารถทางวิชาการ สื่อสารได้หลายภาษา สามารถใช้ภาษาไทยได้อย่างมีประสิทธิภาพ และใช้ภาษาอังกฤษและภาษาจีนในการสื่อสาร ผลจากการร่วมมือร่วมใจกันทุกฝ่าย ตั้งแต่ผู้บริหาร บุคลากร นักเรียน และผู้ปกครอง มาใช้และดำเนินการอย่างต่อเนื่อง การมีโครงการกิจกรรมที่โดดเด่น การมุ่งมั่นพัฒนาสู่โรงเรียนมาตรฐานสากล ส่งผลให้ผู้เรียนและบุคลากรได้รับรางวัลที่น่าภูมิใจมากมาย อาทิ รางวัลโรงเรียนพระราชทานระดับก่อนประถมศึกษา รางวัล IQA Award รางวัล OBEC Award และรางวัลอื่นๆ อีกมากมาย ด้วยการน้อมนำหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียง และความพร้อมในการบริหารจัดการอย่างเป็นระบบ ทั้งด้านผู้ปกครองและผู้เรียน ทำให้โรงเรียนบ้านสันโค้งเชียงรายจรุนราษฎร์สามารถจัดการเรียนการสอนได้อย่างมีประสิทธิภาพ ทุกฝ่ายมีความมุ่งมั่นตั้งปณิธานร่วมกันว่า เราจะมุ่งมั่นพัฒนาต่อไปไม่หยุดยั้ง เพื่อให้นักเรียนมีความรู้ความสามารถสู่ระดับสากล และอยู่ร่วมกับสังคมได้อย่างมีความสุข บนพื้นฐานของความเป็นไทยได้อย่างยั่งยืนสืบไป